สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube นะครับกับผมนะครับจ๊อชฟันธงนะครับสำหรับฟุตบอล 5 คู่ในค่ำคืนวันเสาร์นี้ ก็เป็นลีกใหญ่ๆในลีกยุโรปกลับมาเตะกันแล้วนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับเราไปสรุปผลคู่เมื่อวานกันหน่อยครับ สรุปผลฟุตบอลเมื่อวานนะครับเริ่มจากตัวที่ผมได้กดบิลและส่งให้เพื่อนๆสมาชิก VVIP ทางไลน์นะครับเป็นทีเด็ด VVIP นะครับก็จะเป็นนิสครับชนะนอง 2-1 คู่นี้กินครึ่งหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆสมาชิก VVIP ก็เฮงรับทรัพย์กันไปอีก 1 วันนะครับสำหรับผลฟุตบอลที่ผมได้วิเคราะห์หน้าช่องไว้ 5 คู่นะครับคู่แรกครับเบซิกตัสชนะ 1-0 ยกครับคู่ที่ 2 ครับโชเล่ชนะ 2-0 กินเต็มครับคู่ที่ 3 ครับดอร์ทมุนด์ชนะ 5-1 กินเต็มครับคู่ที่ 4 ครับเป็นคู่ VVIP นะครับนีสชนะนอง 2-1 คู่นี้กินครึ่งหนึ่งครับและคู่ที่ 5 ครับไบรตันเสมอคริสตัลพาเลซ 1-1 คู่นี้เสียครับ ตอนนี้เรายังเปิดรับสมาชิก VVIP กันอยู่นะครับถ้าหากท่านใดต้องการที่จะเป็นสมาชิก VVIP ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับที่ @jos88 ที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ QR Code นะครับสามารถสแกนเพิ่มผมเป็นเพื่อนนะครับเพื่อสมัครสมาชิก VVIP กันได้นะครับ วิเคราะห์บอลวันเสาร์ที่ 15 มกราคม พศ 2565 นะครับคู่แรกนะครับเราไปเริ่มกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเป็นบิ๊กแมตช์ประจำพรีเมียร์ลีกในค่ำคืนวันนี้เลยนะครับเป็นคู่ระหว่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับสิงห์บลูเชลซีนะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามเอติฮัดสเตเดียมเตะกันในเวลาทุ่มครึ่งนะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่อันดับที่ 1 ครับแข่งไปแล้ว 21 นัดชนะ 17 เสมอ 2 แพ้ไป 2 เกมยิงได้ 53 เสียไป 13 ประตูมีอยู่ 53 คะแนนครับส่วนเชลซีนะครับอยู่อันดับที่ 2 ครับแข่งไปแล้ว 21 นัดชนะ 12 เสมอ 7 แพ้ไป 2 เกมยิงได้ 45 เสียไป 16 ประตูมีอยู่ 43 คะแนนครับ เรามาดู Head to Head กันหน่อยนะครับผลงานที่เคยเจอกันนะครับนับย้อนกลับไปครับ 10 นัดหลังสุด เป็นซิตี้ครับเก็บชัยชนะไปได้ 4 นัดเสมอกัน 1 นัดแล้วก็เป็นเชลซีครับเก็บชัยชนะไปได้ 5 นัดครับเรามาส่องฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการของฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้เก็บชัยชนะไปได้ 9 นัดแล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับเกมล่าสุดเป็นเกมที่ซิตี้บุกไปเอาชนะสวินดอนทาวน์มาได้ 4-1 ครับส่วนเชลซีนะครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเก็บชัยชนะไปได้ 6 นัดแล้วก็เสมอไป 4 เกมโดยที่ 10 เกมหลังสุดนี้เชลซียังไม่แพ้ให้ใครเลยนะครับเกมล่าสุดเป็นเกมที่เชลซีนะครับบุกไปเอาชนะท็อตแนมฮอสเปอร์มาได้ 1-0 ในศึกฟุตบอลคาราบาวครับนะครับเรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับมีอยู่ 2 รายที่กำลังเรียกความฟิตแล้วก็คาดว่าเกมนี้จะไม่มีชื่อลงเล่นนะครับก็จะเป็นอเล็กซานเดอร์ชินเชนโกกับฟิลโฟเดนนะครับ หนึ่งรายที่ต้องติดโทษคดีอยู่ก็จะเป็นเบนจามินเมนดี้นะครับส่วนในรายของจอห์นสโตนก็ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้นะครับ แล้วก็ในรายของริยาดมาเลสนะครับก็ติดภารกิจรับใช้ทีมชาติในศึกฟุตบอลแอฟริกันเนชั่นคัพนะครับโดยวันนี้นะครับคาดว่าเป๊ป กัวร์ดิโอลาจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับผู้รักษาประตูก็ใช้เอเดอร์ซอนครับแนวรับ 4 คนนะครับฝั่งขวาก็จะเป็นคายวอลเกอร์ฝั่งซ้ายก็จะใช้ชาวกันเซโลครับคู่เซนเตอร์ฮาฟวันนี้ใช้อมริตลาปอกจับคู่กับลูเบนดิอาสครับ ตรงกลาง 3 คนนะครับก็จะมีโรดี้อีคายกูดูกันแล้วก็เควินเดอบอยครับแล้วก็ 3 ประสานแดนหน้าวันนี้ก็ใช้ลาฮิมสเตอร์ลิงแบร์นาโดซิลวาแล้วก็กาเบรียลเคซุสครับส่วนเชลซีนะครับรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บจะมีอยู่ 3 รายก็จะประกอบไปด้วยเบนชีเวลลิสเจมแล้วก็เทเวอร์เชลบานะครับโดยที่ 3 รายนี้เป็นผู้เล่นแนวรับทั้งหมดเลยนะครับอีกหนึ่งรายนะครับที่มีปัญหาด้านโควิด -19 ก็จะเป็นอันเดสคิตเทนเซนนะครับ แล้วก็ในรายของเอดูอาร์เมนดี้รายนี้ก็บินกลับไปรับใช้ทีมชาติในศึกฟุตบอลแอฟริกันเนชั่นคัพนะครับโดยวันนี้นะครับคาดว่าเชลซีจะวางระบบ 3-4-2-1 นะครับผู้รักษาประตูก็ใช้เกป้าอาริซาบาลากาแนวรับ 3 คนนะครับก็จะมีเซซ่าอาสปริโกเอตาเตียโกซิลวาแล้วก็อันโตนิโอลูดิเกอร์ ตรงกลาง 4 คนนะครับริมเส้นฝั่งขวาก็ใช้คาร์ลัมมัสสันโอดอยฝั่งซ้ายก็จะเป็นมาร์กอสอลองโซคู่ตรงกลางครับก็จะใช้จอร์จินโยจับคู่กับมาเตียโควาซิตเพย์เมเกอร์ 2 ตัวครับวันนี้จะใช้เมสันเมาส์จับคู่กับไคฮาวเวิร์ดนะครับโดยที่หน้าเป้าวันนี้นะครับก็จะใช้โรเมโลลูกากูลงล่าตะข่ายในวันนี้ครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับ ก็สำหรับในเกมวันนี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่มีผลงานบนตารางคะแนนดีที่สุดในฤดูกาลนี้แล้วนะครับในชั่วโมงนี้นะครับ แมนซิตี้อันดับ1เชลซีอันดับ2นะครับผลงาน 5 นัดหลังสุดนะครับ ซิตี้เก็บชัยชนะมาได้ 5 นัดรวดเลยนะครับส่วนฝั่งเชลซีครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดเก็บชัยชนะไปได้ 3 แล้วก็เสมอไป 2 เกมนะครับเรียกได้ว่าทั้ง 2 ทีมตอนนี้ฟอร์มดีทั้งคู่นะครับถึงแม้ว่าซิตี้จะดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับซึ่งทั้ง 2 ทีมนะครับสูสีกันเป็นอย่างมากนะครับเชลซีมีดีที่เกมรับแล้วก็ counter attack นะครับส่วนซิตี้นะครับมีดีที่เกมรุกแล้วก็ความเฉียบคมในแนวรุกนะครับโดยที่เรทราคาวันนี้นะครับเปิดมาที่แมนซิตี้ต่อ 1 ลูกนะครับจากเรทราคานี้นะครับผมมองว่า ถ้าเลือกมองฝั่งใดฝั่งหนึ่งในคู่นี้นะครับผมยังมองว่าเกมวันนี้เชลซีนะครับถ้าจะแพ้จริงๆเชลซีจะแพ้ไม่ขาดนะครับแล้วก็วันนี้ครับผมยังมองว่าเชลซีในยุคของโทมัสซูเคิลนะครับเป็นทีมที่ยกระดับจากเมื่อก่อนมาค่อนข้างมากนะครับในเรื่องของเกมรับนะครับแล้วก็การ counter attack ถึงแม้ผู้เล่นบางรายจะมีฟอร์มไม่เปรี้ยงป้างนะครับโดยเฉพาะในรายของโรเมโล ลูกากูนะครับและยิ่งมาดูสถิติ head to head ผลงานที่ผ่านมาของทั้ง 2 ทีมนะครับ4เกมหลังสุดนะครับซิตี้นะครับเก็บชัยชนะเหนือเชลซีไปได้แค่ครั้งเดียวนะครับนอกนั้น 3 ครั้งเนี่ยเป็นเชลซีชนะมา 3 ครั้งเลยฉะนั้นครับไม่ว่าซิตี้มาเจอเชลซีในยุคไหนนะครับก็เป็นงานยากเสมอก็อย่างที่บอกนะครับซิตี้มีดีเรื่องเกมรุกที่หลากหลายนะครับส่วนเชลซีเอง มีเกมรับที่ยืดหยุ่น แล้วก็มีเกม counter attack ที่ค่อนข้างจะน่ากลัวนะครับ ทีนี้เราต้องมาวัดกันที่ความผิดพลาดกันแล้วว่าทั้ง 2 ทีมนี้ใครมีความผิดพลาดน้อยกว่ากันก็จะเป็นฝ่าย win คู่นี้นะครับผมขอมองไปที่ทีมเยือนอย่างเชลซีในราคา 1 ลูกเนี่ยผมคิดว่าเชลซีจะยันได้ฟันธง ไปกันที่คู่ที่ 2 นะครับ เราไปกันที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันครับ คู่นี้จะเป็นคู่ระหว่าง FC โคโลนครับ เจอกับบาเยิร์นมิวนิกครับ คู่นี้จะเตะกันที่สนามไรเอเนจีสตาดิโอนนะครับ เตะกันในเวลา3ทุ่มครึ่งนะครับผม เรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับ แพะบ้าโคโลนนะครับ อยู่อันดับที่ 6 ครับ แข่งไปแล้ว 18 นัด ชนะ 7 เสมอ 7 แพ้ไป 4 เกม ยิงได้ 30 เสียไป 28 ประตู มีอยู่ 28 คะแนนครับ ส่วนบาเยิร์นมิวนิกครับอยู่อันดับที่ 1 ครับ แข่งไปแล้ว 18 นัด ชนะ 14 เสมอ 1 แพ้ไป 3 เกม ยิงได้ 57 เสียไป 18 ประตู มีอยู่ 43 คะแนนครับ เรามาดู head to head ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ ผลงานที่เคยเจอกันนะครับ นับย้อนกลับไปครับ 10 นัดหลังสุดเป็นโคโลนครับ เก็บชัยชนะได้ 1 ครั้ง เสมอ 1 แล้วก็เป็นฝั่งบาเยิร์นครับ เก็บชัยชนะไปได้ถึง 8 ครั้งครับ เรามาดูฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ10 นัดหลังสุดในทุกรายการของโคโลนะครับ เก็บชัยชนะไปได้ 5 นัดเสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมนะครับ เกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่โคโลนะครับบุกไปเอาชนะแฮร์ธ่าเบอร์ลินมาได้ 3-1 ครับ ส่วนบาเยิร์นมิวนิกนะครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการเก็บชัยชนะไปได้ 8 นัด แล้วก็แพ้ไป 2 เกมนะครับ เกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่บาเยิร์นครับเปิดบ้านแพ้ให้กับโบรุเซียมึนเช่นกลัดบักไป 1-2 ครับ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่บาเยิร์นพลิกล็อกพ่ายแพ้คารังเลยนะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยครับ เริ่มจากเจ้าบ้านนะครับ FC โคโลนนะครับ มีผู้เล่น 4 รายที่กำลังเรียกความฟิตอยู่นะครับ ก็จะเป็น คิงส์ลีย์ชินเดอร์ ติมอร์ฮอน จ็อกเมเล่ แล้วก็เซบาสเตียนแอนเดอร์สันนะครับหนึ่งรายที่ติดภารกิจรับใช้ทีมชาติก็จะเป็นเอเยสกินเฮลี่นะครับ โดยที่วันนี้นะครับ FC โคโลนนะครับจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับ ตรงกลาง 2 คนนะครับก็จะเป็นซาลิดออกคานจับคู่กับเดยันยุงมิชิตนะครับ แล้วก็ 3 ประสานในแนวรุกเนี่ยวันนี้จะใช้องเดดูด้าฟลอเรนเคนแล้วก็มาร์คอุตนะครับ โดยที่หน้าเป้าวันนี้นะครับจะใช้แอนโทนีโมเดสเต้นะครับ ส่วนฝั่งไบเยิร์นมิวนิกนะครับก็มีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ 1 รายก็จะเป็นอันฟังโซเดวี่นะครับ ส่วนใน 8 รายที่กำลังเรียกความฟิตอยู่ แล้วก็คาดว่าเกมนี้น่าจะมีชื่อด้วยนะครับ ก็จะเป็นมาเนียลไนเออร์ไดโยอุปาเมกาโนโอมาริชาร์ดกอเรงแตงโตลิโซ ลูก้าเอนันเดสตอไกนิอันซู คิงซี่โกมอง แล้วก็เลลอยซาเน่นะครับแล้วก็ 3 รายที่ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นนิคาซูเล่เลออนโกเลสกาแล้วก็โจซิฟสตานิซิตนะครับ 2 รายที่ติดภารกิจรับใช้ทีมชาติก็จะเป็นเอริกแม็กซิมโชปูโบเตงกับบูน่าซานะครับโดยวันนี้นะครับคาดว่ายูเลนนาเกลมันนะครับจะวางระบบ 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูใช้มาเนลนอยเออร์นะครับแนวรับ 3 คนนะครับก็จะมีเบนจามินปาวาอุปาเมกาโนแล้วก็นิคาสุเล่นะครับตรงกลาง 4 คนครับก็จะมีโจชัวคิมมิดโอมาริชาร์ดนะครับเล่นเป็นริมเส้นแล้วก็คู่กลางครับก็จะใช้มาร์คโลกากับโตริโซนะครับโดยที่ตัวปั้นเกมแนวรุก 2 ตัวก็จะเป็นโทมัสมูลเลอร์กับแซกจีนาบี้นะครับ หน้าเป้าวันนี้นะครับจะใช้โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ลงล่าตาข่ายในวันนี้ครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับ ก็สำหรับทั้ง 2 ทีมนี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่มีฟอร์มดีในบุนเดสลีกานะครับซึ่งฟอร์มปัจจุบันของทั้ง 2 ทีมนะครับ5 นัดหลังสุดของฝั่งเจ้าบ้านอย่างโคโลนนะครับเก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับส่วนบาเยิร์นนะครับ5 นัดหลังสุดเนี่ยเก็บชัยชนะไปได้ 4 นัด แล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับซึ่งล่าสุดเป็นเกมที่บาเยิร์นนะครับแพ้กับกัดบักไป 2-1 เรียกได้ว่าเกมวันนี้ครับบาเยิร์นต้องกลับมาชนะเพื่อเรียกความมั่นใจสู่ทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยผลงานในฤดูกาลนี้นะครับของโคโลนนะครับถ้านับฟอร์มการเล่นในบ้านนะครับจาก 10 เกมเนี่ยชนะไป 6 เสมอ 3 แพ้ไป 1 เกม เรียกได้ว่าฟอร์มการเล่นในบ้านก็ดูดีเลยทีเดียวนะครับ ส่วนบาเยิร์นมิวนิกนะครับฟอร์มการเล่นเป็นทีมเยือนในฤดูกาลนี้นะครับเก็บชัยชนะไปได้ 7 นัดจาก 9 เกมนะครับแล้วก็แพ้ไป 2 เกม เรียกได้ว่าบาเยิร์นมิวนิกครับมีเกมเยือนที่ค่อนข้างจะดูดีเป็นอย่างมากและราคาวันนี้นะครับเปิดมาที่บาเยิร์นมิวนิกต่ออยู่ที่ลูกครึ่งครบ2นะครับและถ้าเรามาดูสถิติ head to head อีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นบาเยิร์นนะครับชนะไปถึง 8 นัดเลยทีเดียวนะครับจากเจอกัน 10 เกมเนี่ยเรียกได้ว่าคู่นี้นะครับก็จะเป็นโคโลนมักจะแพ้ทางให้กับบาเยิร์นมิวนิกนะครับแต่เป็นที่แน่นอนนะครับคุณภาพผู้เล่นเนี่ยฝั่งบาเยิร์นมิวนิกเหนือกว่าค่อนข้างมากบวกกับได้ผู้จัดการทีมอย่างยูเลนนาเกลมันนะครับที่ผลงานเนี่ยดีวันดีคืนนะครับซึ่งอาจจะมีสะดุดบ้างนะครับแต่โดยรวมแล้วครับรูปแบบการเล่นของบาเยิร์นมิวนิกก็ดูดีเป็นอย่างมาก จาก rate ราคานี้นะครับผมขอกัดฟันต่อไปที่บาเยิร์นมิวนิกนะครับผมเชื่อว่าในเกมวันนี้บาเยิร์นมิวนิกจะเก็บ 3 แต้มออกไปได้แล้วก็ 2 ลูกเนี่ยบาเยิร์นมิวนิกผมว่ามีนะครับแล้วก็มาลุ้นกันที่เม็ดที่ 3 นะครับว่าบาเยิร์นมิวนิกจะกดได้ไหม ถ้าชนะเพียงแค่ 2 ลูกก็เพียงพอสำหรับในเกมวันนี้ใช่ครับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่บาเยิร์นมิวนิกลุ้นเม็ด3ฟันธง เรามากันที่คู่ที่ 3 นะครับ เป็นคู่ระหว่างแอสตันวิลล่าครับเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ คู่นี้เป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ จะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่ง เตะกันที่สนามวิลล่าพาร์คนะครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับแอสตันวิลล่านะครับอยู่อันดับที่ 14 ครับแข่งไปแล้ว 19 นัด ชนะ 7 เสมอ 1 แพ้ไป 11 เกมยิงได้ 25 เสียไป 30 ประตูมีอยู่ 22 คะแนนครับ ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอยู่อันดับที่ 7 ครับแข่งไปแล้ว 19 นัด ชนะ 9 เสมอ 4 แพ้ไป 6 เกม ยิงได้ 30 เสียไป 27 ประตูมีอยู่ 31 คะแนนครับ เรามาดู Head to Head ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ ผลงานที่เคยเจอกันนะครับ นับย้อนกลับไปครับ 10 นัดหลังสุดเป็นฝั่งวิลล่าครับเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัด เสมอกันไป 1 นัด แล้วก็เป็นแมนยูครับเก็บชัยชนะไปได้ 7 นัดครับ ฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนี้นะครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการของแอสตันวิลล่าเก็บชัยชนะไปได้ 4 เกม แล้วก็แพ้ไป 6 เกมนะครับ เกมล่าสุดเป็นเกมที่วิลล่านะครับบุกไปแพ้กับแมนยูมา1-0 ในศึกฟุตบอล FA ครับเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการเก็บชัยชนะไปได้ 6 นัดเสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับ เกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่แมนยูนะครับเปิดบ้านเอาชนะวิลล่านี่แหละฮะไป1-0 ในวันอังคารเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยครับ เริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านนะครับแอสตันวิลล่าจะมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ 2 รายก็จะเป็นลีออนไบลี่กับมาเวเลียส นากัมบ้านะครับ โดยที่ 1 รายที่ติดโทษแบนก็จะเป็นจอห์นแม็กกินนะครับ อีก 1 รายที่กำลังเรียกความฟิตอยู่ก็จะเป็นฟิลิเป้คูตินโญนะครับ ถ้าความฟิตถึงเนี่ยคูตินโญมีชื่อในเกมนี้อย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ 1 รายที่ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นแอชลีย์ยังนะครับริมเส้นตัวเก๋าของทีม 2 รายที่ติดภารกิจรับใช้ทีมชาติก็จะเป็นเบอร์ทานตาเร่กับเทเซเก้นะครับ โดยวันนี้นะครับคาดว่าสตีเฟนเจอราร์ดนะครับจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นเอมิเลียโนมาร์ติเนสแนวรับ 4 คนนะครับฝั่งขวาก็จะเป็นแมตตี้แคทฝั่งซ้ายก็จะใช้ลูก้าดีนนะครับแบ็กซ้ายตัวใหม่ที่ได้มาจากเอเวอร์ตันนะครับคู่เซนเตอร์ฮับครับจะใช้เอซี่คอนซาจับคู่กับชาลอนมิงนะครับโดยที่ตรงกลาง 3 คนนะครับก็จะมีจาคอบแรมซี่ดักสลาดลุยแล้วก็มอกองไซซองนะครับโดยที่ 3 ประสานในหน้าวันนี้จะใช้เอมิเลียโน บูเอนเดีย ออยลี่ วัตกิน แล้วก็ฟิลิเป้ คูตินโยที่ได้มาจากบาร์เซโลนาและคาดว่าจะสตาร์ทเล่นเป็นตัวจริงเกมนี้เป็นเกมแรกนะครับ ส่วนฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บจะมีอยู่ 1 รายก็จะเป็นปอป็อกบานะครับ 2 รายที่ติดโทษแบนก็จะเป็นลุคชอกับสกอตแม็กโทมิเน่ครับ 1 รายที่กำลังเรียกความฟิตอยู่ก็จะเป็นดีนเฮนเดอร์สันนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งรายก็จะเป็นอองโตนี่มาร์ซิยาลนะครับ ซึ่งเกมนี้คาดว่าจะไม่มีชื่ออย่างแน่นอนนะครับ 5 รายที่ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะมีแฮร์รี่แม็กควายดิโก้ดาโลคริสเตียโนโรนัลโด ฟิลโจน แล้วก็เจดอนซานโชครับ โดยที่ 1 รายติดภารกิจรับใช้ทีมชาติอยู่ก็จะเป็นอิลิกบายี่นะครับ โดยวันนี้นะครับคาดว่าลาฟลังนิกนะครับอาจจะเปลี่ยนแผนมาใช้แผน 4-3-1-2 นะครับผู้รักษาประตูก็จะใช้เดวิด DKR นะครับ แนวรับ 4 คนครับ ฝั่งขวาก็จะเป็นอารอนวันบิสก้า ฝั่งซ้ายก็จะเป็นอเล็กซ์เตเลสนะครับ คู่เซนนะครับวันนี้คาดว่าจะใช้แฮร์รี่แม็กควายกัปตันทีมจับคู่กับลาเฟลวารานครับ กลาง 3 คนนะครับวันนี้คาดว่าจะใช้เฟร็ด เนมันยามาติดแล้วก็ดอนนี่ฟันเดอร์เบคครับเพย์เมเกอร์วันนี้ครับจะใช้บรูโน่เฟรนันเดสโดยที่หน้าคู่วันนี้ครับก็จะเป็นโอกาสของเอดิสันคาวานี่กับมาคัสรัชฟอร์ดครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับเกมวันนี้ในคู่นี้นะครับก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับหลังจากที่เพิ่งเจอกันเมื่อ วันอังคารที่ผ่านมานะครับเป็นแมนยูเอาชนะวิลล่าไปได้ 1-0 ที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะครับซึ่งเกมวันนี้เนี่ยก็เป็นเกมพรีเมียร์ลีกซึ่งวิลล่าเองได้เล่นในบ้านด้วยนะครับฉะนั้นเรื่องความได้เปรียบการเล่นในบ้านวิลล่ามีอย่างแน่นอนนะครับถ้ามองดูแค่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับวิลล่านะครับฟอร์มเริ่มแผ่วแล้วนะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ครับเจอราร์ดพาลูกทีมเก็บชัยชนะมาได้อย่างต่อเนื่องนะครับซึ่ง 5 เกมหลังสุดของวิลล่านะครับชนะไป 1 นัดแล้วก็แพ้ไป 4 เกมนะครับส่วนฝั่งแมนยูนะครับ5 นัดหลังสุดนะครับชนะไป 3 เสมอ 1 แพ้ไป 1 เกมนะครับเรียกได้ว่าฟอร์มแมนยูก็มากระตุ้นอีกครั้งหนึ่งส่วนทางกับวิลล่านะครับที่ฟอร์มเริ่ม drop ลงและอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจในเกมวันนี้นะครับก็เป็นการวางหมากของราล์ฟ รังนิกนะครับที่ คาดว่าเกมวันนี้รังนิกอาจจะปรับเปลี่ยนแผนการเล่นนะครับหลังจากที่แผน 4-2-2-2 นะครับโดนวิจารณ์เป็นอย่างมากไม่ว่าจะเป็นกูรูหรือแฟนบอลนะครับวันนี้รังนิกอาจจะใช้แผน 4-3-1-2 ซึ่งมองดูแล้วก็จะเป็นแผนใหม่สำหรับแมนยูนะครับแต่ต้องมาดูกันว่าราล์ฟ รังนิกเองจะจัดสรรผู้เล่นแบบไหนนะครับส่วนวิลล่านะครับก็จะมีขุมกำลังใหม่ที่ได้ลงวันนี้ 2 รายก็จะเป็นลูก้าดีนที่ได้มาจากเอเวอร์ตันกับฟิลิเป้คูตินโญ่นะครับที่ได้มาจากบาร์เซโลนาจากการยืมตัวนะครับเรทราคาวันนี้นะครับเปิดมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่ออยู่ที่ครึ่งลูกนะครับ จากเรทราคานี้นะครับผมยังมองว่าในเกมวันนี้นะครับความได้เปรียบจะอยู่ฝั่งที่ทีมเยือนอย่างแมนยูนะครับถึงแม้วิลล่านะครับจะเป็นทีมที่สร้างความปวดหัวให้กับแมนยูถ้ามองดูฟอร์มจากนัดที่แล้วนะครับวิลล่าเล่นดีเป็นอย่างมากนะครับแต่ในแดนหน้านะครับไม่เฉียบคมนะครับทำให้แมนยูนะฮะเก็บชัยชนะได้และเกมวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเกมที่รูปแบบการเล่นจะคล้ายๆเดิมนะครับถ้ามาส่องสถิติอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะครับก็จะเป็น head to head นะครับยามที่แมนยูเจอกับวิลล่าทีไรนะครับแมนยูก็มักจะทำผลงานได้ดีเสมอซึ่ง 5 เกมหลังสุดที่ทั้ง2ทีมนี้เจอกันในทุกรายการนะครับเป็นแมนยูเก็บชัยชนะมาได้รวด 5 เกมเลยนะครับถึงแม้บางเกมจะสกอร์ไม่ขาดนะครับแต่แมนยูก็ยังเอาตัวรอดและเฉือนชนะได้ฉะนั้นครับเกมวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่แมนยูจะเอาตัวรอดและเฉือนชนะได้อีกครั้งหนึ่งฟันธง มากันที่คู่ที่ 4 นะครับเป็นคู่ระหว่างยูเวนตุสครับเจอกับอูดิเนเซ่นะครับเป็นศึกกัลโช่เซเรียอานะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามอาริอันส์อารีนานะครับเตะกันในเวลา 2:45 นะครับเรามาดูตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับยูเวนตุสนะครับอยู่อันดับที่ 5 ครับแข่งไปแล้ว 21 นัดชนะ 11 เสมอ 5 แพ้ไป 5 เกมยิงได้ 32 เสียไป 21 ประตูมีอยู่ 38 คะแนนครับส่วนอูดิเนเซ่นะครับอยู่อันดับที่ 14 ครับแข่งไปแล้ว 19 นัดชนะ 4 เสมอ 8 แพ้ไป 7 เกมยิงได้ 28 เสียไป 34 ประตูมีอยู่ 20 คะแนนครับ เรามาดู Head to Head ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับผลงานที่เคยเจอกันนะครับนับย้อนกลับไปครับ 10 นัดหลังสุดยูเวนตุสครับเก็บชัยชนะไปได้ 8 นัดเสมอกันไป 1 นัดแล้วก็เป็นอูดิเนเซ่ครับเก็บชัยชนะไปได้ 1 นัดครับ ก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นคู่ VVIP ประจำวันนี้นะครับถ้าท่านใดต้องการรับทัศนะและทีเด็ดคู่ VVIP นี้ก็สามารถแอดไลน์มาได้นะครับที่ @jos88 ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ QR Code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดคู่ VVIP นี้กันได้ครับ เราไปกันที่คู่ที่ 5 นะครับเป็นคู่ระหว่างปารีสแซงต์แชร์แมงครับเจอกับแบรสนะครับคู่นี้จะเตะกันในเวลาตี 3นะครับเตะกันที่สนามปาร์คเดอะแปงนะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยครับเจ้าบ้านครับ PSG นะครับอยู่อันดับที่1ครับแข่งไปแล้ว20 นัดเนี่ยชนะ14 เสมอ 5 แพ้ไป 1 เกมยิงได้ 40 เสียไป 18 ประตูมีอยู่ 47 คะแนนครับส่วนแบล็กนะครับอยู่อันดับที่ 13 นะครับแข่งไปแล้ว 20 นัดชนะ 6 เสมอ 7 แพ้ไป 7 เกมยิงได้ 26 เสียไป 31 ประตูมีอยู่ 25 คะแนนครับ เรามาดู Head to Head ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับผลงานที่เคยเจอกันนะครับนับย้อนกลับไปครับ 10 นัดหลังสุดเป็นฝั่ง PSG ครับเก็บชัยชนะได้ทั้ง 10 นัดรวดที่เจอกันเลยในทุกรายการเลยครับฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการของ PSG เก็บชัยชนะไปได้ 5 นัด เสมอไป 4 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับเกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่ PSG ฮะบุกไปเสมอกับลียงมาได้1-1ครับส่วนแบล็กนะครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการเก็บชัยชนะไปได้ 6 นัดเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมนะครับเกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่แบล็กครับแพ้ให้กับนิสมา3-0ครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันนะครับ เริ่มจากฝั่ง PSG นะครับปารีสแซงต์แชร์แมงก็จะมีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับก็จะประกอบไปด้วย 2 รายที่มีการบาดเจ็บก็จะเป็นเนย์มาร์กับจูเลียนเด็กซ์เลอร์นะครับส่วน 5 รายที่มีปัญหาด้านโควิด -19 ก็จะมีอังเกลเดมาเรีย เลโอเนลเมสซี่ เลวินโคสวา จาลูเจดอนาลุมา แล้วก็ดานิโลเปเรล่านะครับ3รายที่ติดภารกิจรับใช้ทีมชาติก็จะมีอัชลาฟ ฮาคิมิ เยดิซาเก แล้วก็อาดูเดียโลนะครับโดยวันนี้นะครับคาดว่ามาโลโปเชติโน่นะครับจะวางระบบ 4-3-3 นะครับคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟก็ใช้ปาสเนลคิเบมเบ้จับคู่กับมาควินยอตนะครับตรงกลาง 3 คนนะครับก็จะมีมาโกเวลติเรียโดเปเรเดส แล้วก็อันเดอร์เอเรล่านะครับ3ประสานในหน้าวันนี้จะใช้จอร์จี้วาริดุมวันนี้ดันสูงขึ้นมาเลยนะครับมาโลอิคาดี้แล้วก็คีเลตเอ็มบัปเป้ครับส่วนทีมเยือนแบสนะครับรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีอยู่ 2 รายก็จะประกอบไปด้วยเซบาสเตียนชิบวงนะครับกับโรมันเดอร์คาซิโยนะครับหนึ่งรายที่ติดภารกิจรับใช้ทีมชาติก็จะเป็นแฮริสเบลเกบรานะครับ โดยวันนี้นะครับคาดว่าแบสจะมาในระบบ 4-4-2 นะครับคู่ตรงกลางครับก็จะใช้ลูเซงอาโกเม่จับคู่กับแฮงกาเอ็มบ็อกนะครับแล้วก็คู่หน้าวันนี้ครับจะใช้สตีฟมูนี่กับเชลมี่เลโลลองนะครับเรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับ ก็สำหรับทั้ง 2 ทีมนี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่มีผลงานบนตารางคะแนนค่อนข้างจะแตกต่างกันนะครับ เปแอสเชนะครับอยู่อันดับที่1เนี่ยฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเปแอสเชก็เก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดเสมอ 2 โดยที่ 5 เกมหลังสุดเปแอสเชไม่แพ้ใครเลยนะครับส่วนแบดนะครับ 5 นัดหลังสุดนะครับเก็บชัยชนะไปได้ 1 นัดเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมนะครับเรียกได้ว่าช่วงหลังก็เป็นแบดนะครับฟอร์มเริ่มแผ่วปลายแล้วนะครับก่อนหน้านี้มีฟอร์มที่ดีเป็นอย่างมาก ซึ่งต้องมาเจอกับทีมอย่างเปแอสเชนะครับผมมองว่าเกมนี้แบดน่าจะรอดยากนะครับถึงแม้ว่าเปแอสเชเองนะครับจะขาดขุมกำลังตัวหลักไปหลายคนนะครับแต่ผู้เล่นที่มีอยู่ในมือของเปแอสเชนะครับผมยังมองว่าเกรดฟุตบอลยังมีดีกว่าทีมเยือนเป็นอย่างมากเลยนะครับยิ่งถ้าเรามาดูสถิติ 1 ตัวที่น่าสนใจก็จะเป็นสถิติ head to head นะครับผลงานที่เคยเจอกัน 10 เกมหลังสุดนะครับเป็นฝั่งเปแอสเชนะครับเก็บชัยชนะไปได้ 10 นัดรวดเลยนะครับถ้านับย้อนกลับไปก็ตั้งแต่ปี 2011 เลยทีเดียวฉะนั้นครับเกมวันนี้นะครับทีมเยือนอย่างแบดคาดว่าน่าจะไม่รอดทีนี้เราต้องมาดูกันว่าเรทราคาวันนี้นะครับจะเปิดมาที่เท่าไหร่นะครับ เรทราคาวันนี้นะครับเปิดมาที่ 2 ลูกนะครับและคาดว่าจะไหลไปที่ลูกครึ่งควบ2นะครับจากเรทราคานี้นะครับผมมองว่าในเกมวันนี้นะครับถ้าจะเลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับคู่นี้ผมขอยังมองเลือกเชียร์ทีมต่ออย่างเปแอสเชนะครับซึ่ง 1 ลูกเนี่ย3แต้มเปแอสเชมีค่อนข้างแน่นะครับลูกที่2เนี่ยผมยังมองว่าน่าจะมีนะครับซึ่งอาจจะไม่เกินกว่านี้นะครับฉะนั้นครับถ้าเลือกที่จะอยู่กินครึ่งกับรอกินเต็มเนี่ยผมยังมองว่ารอกินครึ่งเพื่อกินเต็มจะดีกว่าฉะนั้นครับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างเปแอสเชลุ้นเม็ด3ฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 5 คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับผมจะสรุปสั้นๆอีก1รอบนะครับผมคู่แรกครับเป็นแมนซิตี้กับเชลซีคู่นี้ผมลองไปที่เชลซีคู่ที่2ครับโคโลนกับบาเยิร์นมิวนิกคู่นี้ผมเลือกต่อไปที่บาเยิร์นคู่ที่3ครับเป็นวิลล่าเจอกับแมนยูผมต่อไปที่แมนยูครับคู่ที่4ยูเวนตุสเจอกับอูดิเนเซ่คู่นี้เป็นคู่ VVIP นะครับสำหรับท่านใดต้องการรับทัศนะและทีเด็ดในคู่ VVIP ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับ คู่ที่5ครับเปแอสเชเจอกับแบลสนะครับคู่นี้ผมกัดฟันต่อไปที่เปแอสเช กับผมนะครับจอร์จฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนนะครับก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามที่ YouTube นะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้ทุกท่านครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไปนะครับและอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ LINE นะครับ @jos88 ที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ QR Code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดในคู่ VVIP กันได้ครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ